สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเดียรีวิวแล้วนะคะวันนี้นะคะเดียก็จะมาทำเป็น เดียเล่นแท็ก EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะวันนี้เราจะมารับคำท้าจากช่อง นี่เลยนี่นะคะ ท้ามาทั้งหมด 13 ข้อเรามาดูข้อที่ 1 กันเลยอ๋อชื่อแท็กนะคะเดียรีวิวนั่นเองนะคะ ข้อที่1สกุชี่สีเหมือนรองเท้าตัวเองนะจะเป็นนี่เลย ชมพูอ่อนนะคะ ก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ คือเรายังไม่ได้ใส่ไงแต่มันเรายกตัวอย่างมาเป็นอันนี้เพราะอันนี้มันใหม่มาก ต่อไปข้อ2สกุชี่ที่เป็นอาหารที่ชอบนะคะอาหารที่ชอบเหรอเดี๋ยว ลมแรง จะเป็นนี่เลยมาม่านะคะที่จริงเราชอบ กับทุกอย่างเลยแต่เราเลือกมาม่ามาเพราะว่าเรากินบ่อยมากนะมาม่ามันก็ออกสีเหลืองอ่อนๆนิดนึงแต่นี่มันก็คงไม่อ่อนแล้วล่ะมั้ง ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อ3สกุชี่สีประจำโรงเรียนนะคะจะเป็นแจแดนแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะก็จะเป็นนี่สีประจำโรงเรียนเดียวก็คือสีฟ้า แดงนะคะ สีฟ้าแดงนั่นเองสีประจำโรงเรียนนะ ต่อไปแป๊บหนึ่งนะ ข้อที่4นะคะเป็นสกุช ชี่สีเหมือนบ้านด้านนอกเดียวจะเป็นสีเขียวด้านในจะเป็นสีชมพูนะคะ ด้านนอกก็แล้วกันเผื่อใครมาแถวบ้านเดียก็จะได้เห็นบ้านเดียถูก ต่อไปข้อ5สกุชชี่ที่แปลกนะคะจะเป็นอันนี้เลยนะคะจะเป็นของอีริกขนมปังหนอนนะคะไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วตัวนี้จะเป็นตูดของมันไม่เคยเห็นขนมปังหนอนอะไรแบบนี้เลยนะคะ มันแปลกแหวกแนวดีนะ อีริกเขาก็สร้างสรรค์เหมือนกันนะคะ ข้อ5สกุชชี่ที่ rare นะคะเดี๋ยวก็มี rare หลายชิ้นมากเลยแต่เดี๋ยวเลือกมาเป็นชิ้นที่เพิ่งได้มาใหม่นะคะเป็นของ FC ให้ นี่ rare นะปี 2015 นะ นี่เลย ต่อไปนะคะข้อที่7นะคะสกุชี่หน้าเหมือนน้องไม่มีนะคะ8สกุชี่ที่ถูกนะคะจะเป็นอันนี้ ราคา10 บาทเท่านั้นเองนะคะถูกมาก เราเห็นแล้วอดใจไม่ไหวนะคะ ข้อ9สกุชี่ FC นะคะจะเป็นมีหลายชิ้นนะคะยกตัวอย่างมาเป็นอันนี้นะคะ Miss Candy Egg นะคะ นี่เลยยกตัวอย่างมา1ชิ้นนะ ต่อไปข้อ10สกุชี่ที่แพงนะคะ เราเลือกมาเป็นอันนี้ชุบ นี่ดูดิ ข้อ 11 สกุชชี่ตัวย่อจังหวัดที่อยู่นะคะ ตื้อดืนจะเป็น ดีจังหวัดประจวบใช่ไหมนี่ห่างมาเหมือนปลาไง คือเราไม่มีสกุชชี่ปลาคือเราขายไปหมดแล้วนะไม่ขายปล่อยไปหมดแล้วสกุชชี่ปลาแล้วก็เลยนี่เลย ยกตัวอย่างมันเป็นหางปลานะคะนี่ หางนางเงือกก็เหมือนหางปลาเนาะ อันนี้ก็ของ FC เหมือนกัน ต่อไป 12 สกุชชี่ที่อยากได้นะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปไว้ตรงนี้เลยนะคะอยากได้มากใครมีชื่อส่งมาให้หน่อยแล้วเล่นค่ะก็แล้วแต่นะคะใครจะส่งมาก็ได้ ข้อ 13 สกุชชี่ที่ไม่อยากได้นะคะจะเป็นอันนี้ ชื่อเดิมสั่งมาผิดไงนึกว่าของแท้ คือ เดียโง่เองนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่มีใครเอาเดี๋ยวเราจะ ไม่รู้สิ ขอคิดอีกทีก่อน นี่ ก็หมดแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากทักมาก็ทักแปลกๆมานะคะเดี๋ยวก็จะเลือกมานะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง ของน้องเขาด้วยก็แล้วกัน ช่องอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวก็จะขึ้นชื่อช่องไว้ตอนแรกๆนั่นแหละเนาะ เนี่ย โอเคค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ละบ๊ายบาย